ต้องหากินกันแบบนี้แล้วใช่ไหมครับ สิ่งที่คุณเคยกล่าวหาลุงเคยกล่าวหาป้าที่ดาวอังคาร ตอนนี้คุณกลับทำเสียเอง และคุณลบคลิปทำไมครับ กลัวความผิดอะไรครับ หรือกลัวอับอาย ถึงจะลบคลิปก็ไม่ทันแล้วครับ เอาลูกมาหากินแบบนี้ครับ เด็กอายุเท่าไหร่ครับ พ้นนิติภาวะหรือยังครับ ถึงขั้นต้องเอามาทำแบบนี้กันเลยนะครับ แบบนี้มันผิดนะครับ ไม่มีใครทำกันหรอกครับ เอาลูกมานั่งขายของ
เหรอ ไม่มีใครทำเหรอเอาลูกมานั่งขายของอ่ะ แน่ใจเหรอ แน่ใจเหรอ และไอ้ค่อมในนาดงดอกนั่นล่ะ ทุกคนเอามาทำคอนเทนต์กันน่ะ และไอ้บ้าใบ้ถือใยบัวในนาดงดอกนั่นล่ะ ที่ทุกคนเอามาทำคอนเทนต์กันน่ะ แล้วการที่เอาเด็กไปทำคอนเทนต์ขึ้นไปอยู่บนเวทีที่มีการจัดให้เล่นพนันน่ะมีใครเขาทำกันไหม ไอ้น้องพลอยไอ้นาเดียไอ้น้องตองอะไรเนี่ย แล้วลูกคุณน่ะแค่ลูกขี้แตกคุณยังเอามาทำคอนเทนต์เลย แล้วลูกสาวคุณน่ะตั้งแต่ตอนเล็กๆที่จะพยายามจะยัดเยียดให้ไปหอมแก้มกับไอ้ค่อมอะไรเนี่ยพวกคุณยังทำคอนเทนต์กันเลย ที่อย่างนี้รู้มันผิดเพราะคนอื่นทำนั่นมันผิดนะครับ ลบคลิปทำไมแล้วคุณละลบคลิปทำไม ไอ้คลิปขายกระเป๋าคุณกี่คลิปกี่คลิปลบทำไม กลัวความผิดอะไรเหรอ
และประมูลตุ๊กตาที่ดาวอังคาร สิ่งที่คุณกล่าวหาเขาแล้วแล้วคุณก็ทำเสียเอง แบบนี้มันสมควรหรือเปล่า มันทำได้หรือเปล่า คุณลืมอะไรไปหรือเปล่า สิ่งที่คุณคุยอะไรคนอื่นไว้ สิ่งที่คุณกล่าวหาใส่ร้ายคนอื่นไว้ คุณลืมอะไรไปหรือเปล่า แล้ววันนี้คุณทำเองและคุณก็ลบคลิป คุณไลฟ์สดแล้วคุณก็ลบคลิป ลบทำไมครับ ลบทำไม
นั่นสิอยากรู้เหมือนกันด่าจันสีแล้วก็ลบคลิปลบทำไม ลบทำไมถ้าไม่ใช่ไอ้หน้าตัวเมียน่ะไอ้ลูกพ่อแม่ไม่สั่งสอนน่ะลบคลิปทำไม ขายกระเป๋าปลอมแล้วก็ลบคลิปลบทำไม หน้าตัวเมียกันทั้งคู่เลยทั้งผัวทั้งเมียน่ะลบทำไมล่ะ ตอนนี้ มีคนจะเตรียมไปร้องบกปอสแล้วนะคะ คลิปที่ลบไปยังลบไม่หมดมีอยู่คลิปหนึ่งดิฉันดูดไว้แล้วแคปไว้แล้วด้วยแล้วก็มีหลายคนที่ยังแคปได้อีกหลายคลิปนอกจากนั้นยังไม่พอ ถ้าของคุณมีปัญหาไอ้ใบที่เอาไปให้อีเถิกประมูลไปทำรายการอาหารกลางวันก็น่าจะต้องโดนตรวจสอบด้วยเหมือนกัน ลบไม่ทันแล้วนะคลิปนะดูดกันไว้หมดแล้ว ลบไม่ทันแล้วเข้าใจไหม แล้วคุณลบคลิปทำไมล่ะ ถามหน่อย ไปนั่งถามคนอื่นลบคลิปทำไม ลบคลิปทำไม แล้วตัวเองล่ะลบคลิปทำไม
นะครับ ลบทำไมครับ เอาตุ๊กตามาเป็นกองๆแล้วก็เอามานั่งไลฟ์สดขายแบบนี้ได้ด้วยเหรอครับ
ขายไม่ได้เหรอคะฉันเห็นมีอีดอกกับไอ้เหี้ยตัวไหนก็ไม่รู้คู่หนึ่งเนี่ยไปเอาเสื้อผ้ามือสองไปซื้อมาเป็นกองๆแล้วก็มาขายแบบเนี้ยทำได้ด้วยเหรอคะ แล้วก็บอกก็เป็นของซื้อมาใช้เองเนี่ย นะมีอีดอกตัวหนึ่งกับไอ้เหี้ยตัวหนึ่งแล้วก็เกิดมีอีดอกอีกตัวหนึ่งมาช่วยกันขายกระเป๋า ไปซื้อมาหลอกชาวบ้านเขาเนี่ย ทำได้ด้วยเหรอ เขาซื้อตุ๊กตามาเข้ามาประมูลขายเนี่ย เขาหาเงินทุนการศึกษาของเขาเองเนี่ยเด็กอยากจะทำเองเนี่ยผิดตรงไหน ผิดตรงไหน
มันผิดกฎหมายไหมครับที่เอาเด็กคนหนึ่งออกมานั่งหน้าโซเชียลแล้วก็มีการขายขายตุ๊กตา หารายได้ให้กับน้อง
มันผิดกฎหมายตรงไหนเหรอ ที่เด็กคนหนึ่งจะอย่างนั้นเด็กที่นั่งขายขนมนั่งขายของช่วยพ่อแม่ขายของก็ผิดกฎหมายสิ แล้วเวลาคุณเอาลูกคุณออกมาช่วยขายของเอาลูกคุณออกมาทำท่ากระดงกระแดะอะไรนั่นน่ะ เพื่อจะเรียกลูกค้าหรือเอาลูกคุณมาแล้วก็เชียร์ให้ไปหอมแก้มน้ำมนต์น่ะผิดไหม เหมือนเอาลูกมาเชียร์ให้ขายตัวเลยนะบอกซะก่อน ผิดไหมถ้าอย่างนั้นน่ะ ลูกขี้แตกคุณก็อุ้มลูกมาให้เห็นกันว่านี่ลูกขี้แตกทำคอนเทนต์เนี่ยผิดไหม เอาน้องตองมาทำคอนเทนต์เอาเด็กมาทำคอนเทนต์ส่งไม้เรียวให้แล้วบอกให้เฆี่ยนพ่อตีพ่ออย่างนี้ผิดไหม เอาน้องพลอยเอานาเดียเอาเด็กๆขึ้นไปบนเวทีที่มีการจัดให้เล่นพนันเนี่ยผิดไหม ผิดกฎหมายไหม ทำไมอย่างนั้นคุณบอกว่ามันเป็นสันทนาการมันเป็นการละเล่นทำได้ล่ะส่งเสริมให้เด็กกล้าแสดงออก นี่สดิ้งเขาก็ช่วยแม่เขาขายของมาตั้งนานแล้วนะ เขาก็ช่วยทำนู่นทำนี่เวลาแม่เขาขายผ้าครามขายกระเป๋าขายอะไรเขาก็ทำอยู่แต่งวดที่เป็นการขายเพื่อที่เขาจะหาทุนของเขาเองเขาลงทุนแล้วก็มาทำการค้าขายแม่เขาก็แค่สอนให้หัดขายของเนี่ยออนไลน์เป็นการทำงานหารายได้ผิดตรงไหนอะ กับไอเด็กที่ไม่ทำหาเหี้ยทำหาอะไรเลยรอแต่เงินขอทาน เอารูปออกมาหน่อยแอบถ่ายหน่อยนึงเดี๋ยว เอฟ ซี ก็ส่งเงินให้เนี่ยใครผิดมากกว่ากัน
ถ้าคุณจะขายคุณก็ขายไปอย่าเอาเด็กเข้ามาหน้าจอมันผิดกฎหมายนะครับ นะครับ คุณลบคลิปทำไมถ้าคุณไม่กลัวความผิดคุณลบคลิปทำไม
ขายของก็ขายไปอย่าเอาเด็กมาหน้าจอมันผิดกฎหมายแล้วเวลาพวกคุณไลฟ์ขายของกันน่ะ และมีเจ้าแอดมินน้อยวิ่งไปวิ่งมาผิดกฎหมายไหมหรือที่คุณทำคอนเทนต์ให้เจ้าแอดมินน้อยล้วงแล้วต้องล้างอะไรล่ะ มีทั้งภาพที่เอามือล้วงจี้ตูดคุณแล้วพวกคุณก็หัวเราะกันกูทำคอนเทนต์แบบนั้นน่ะทะลึ่งทะลึ่งให้เด็กจี้ตูดเนี่ยฮะเอามือแยงตูดอย่างเงี้ย ผิดกฎหมายไหมอย่างนั้นน่ะ เด็กช่วยแม่ขายของผิดตรงไหน ก็เอาเด็กมาทำคอนเทนต์ให้เด็กตัวเล็กๆเอามือจี้ตูดแล้วก็ทำท่าสะดุ้งเสียวตูดกันน่ะอย่างไหนทุเรศกว่ากัน และพวกคุณทำคอนเทนต์กับเจ้าแอดมินน่ะตั้งกี่รอบกันเนี่ย คอนเทนต์กับน้องตองเนี่ยตั้งกี่รอบกับนาเดียพวกเนี้ยผิดกฎหมายไหมอย่าเอาเด็กมาขึ้นหน้าจอลูกคุณคุณเอาขึ้นหน้าจอตั้งเท่าไหร่ แถมเวลาขับรถ อีนางเมียอีนางแม่นั่งแต่งหน้าแต่งตาปล่อยให้ลูกนอนแทบจะลื่นไถลลงเก้าอี้ เอาเด็กมานั่งด้านหน้าไม่มีเข็มขัดนิรภัยไม่เอาเด็กนั่งใน เก้าอี้นิรภัยสำหรับเด็กที่จัดไว้โดยเฉพาะกฎหมายมีนะคะมันผิดกฎหมายพวกคุณยังทำกันเลย อย่าเอาเด็กมานั่งหน้าเอามาออกนอกหน้าจอมันผิดกฎหมายรู้ด้วยเหรอ ลูกมึงกูเห็นมึงเอามาเที่ยว เล่นอยู่ในรถนั่นน่ะผิดกฎหมายไหม อาเธอร์อาเธอร์อาเธอร์อย่างนู้นอย่างเงี้ยเอามาออกหน้าจอทำไมไม่ผิดกฎหมายบ้างล่ะ ทำไมน้องสดิ้งช่วยแม่เขาขายของน้องอยากมีรายได้ลงทุนซื้ออันนี้มาแล้วมาประมูลขายเนี่ยผิดตรงไหน ขายของนี่ผิดตรงไหน เวลาที่พวกคุณให้เด็ก ไปเล่นใบหวยเนี่ยอันนั้นผิดกฎหมายชัดๆ เอาเจ้าแอดมินน้อยมาแล้วก็ให้จุ่มมือแล้วก็ดูเบอร์กันน่ะผิดกฎหมายไหมใบหวยเนี่ย สนับสนุนให้คนเล่นพนันเนี่ยผิดกฎหมายไหม ที่อย่างนี้เราทำมาเคร่งกฎหมายทำมาพูดดีอุ้ยมันผิดกฎหมายมันผิดกฎหมาย พวกมึงทั้งนาทั้งโคตรเง่าสักหลาดมึงทั้งฝ่ายทุกคน ขายเด็กกินกันทั้งนั้น ให้เด็กเอามือจี้ตูดแล้วก็ถ่ายรูปเป็นปกคลิปเนี่ยเฮี้ยไหมไม่เฮี้ยทำไม่ได้นะ ไปดูสิคลิปนั้นใครเอาไปลงไอ้รูปนั้นน่ะไอ้จ่าจอมดูดไอ้สันดานไอ้สารเลวนั่นน่ะ
ความจริงเริ่มเปิดเผยนิสัยใจคอของคนกลุ่มนี้ที่ดาวอังคารเริ่มเปิดเผยครับ ความจริงของครอบครัวนี้เริ่มเปิดเผยมาทีละนิดทีละนิดที่ผ่านมาครับที่เขาไม่พอใจลงใจป้าเพราะเรื่องนี้ คำว่าคุณได้เกินไปแล้วนะคุณได้มากเกินไปแล้วคำนี้นะครับมีหมาคนหนึ่งเคยกล่าวไว้ณดาวอังคาร มันสื่อถึงนะครับมันสื่อถึงจิตใจของผู้หญิงคนหนึ่งณดาวอังคารที่ในใจมีแต่ความอิจฉาริษยา เห็นเขาได้นู่นเห็น เอฟ ซี ให้นู่นเห็น เอฟ ซี ให้นี่ก็เกิดความอิจฉาริษยา และแล้วครับความจริงก็เปิดเผยความอิจฉาริษยาในใจก็เริ่มหลุดออกมาในเมื่อตัวเองก็ทำเอง ลุงป้าเราไม่เคยเอาเด็กออกมานั่งทำคอนเทนต์ขายของหรือเปิดประมูลอะไรนะครับ
แต่ความเลวร้ายของพวกคุณคนฝั่งคุณฝั่งข้างไข่ข้างแคมน่ะ มันโผล่มาตั้งนานแล้วนะคะตั้งแต่อ้อนแต่ออกตั้งแต่ต้นไอ้พูดกับอีเถิกในความโลภโมโทสันความอยากได้ของคนอื่นความเห็นแก่ตัวมันโผล่มาตั้งนานแล้วค่ะ ความชั่วช้าของพวกคุณมันโผล่มาตั้งนานแล้วไม่ใช่เพิ่งโผล่นะคะมาตั้งแต่ต้น น้องสดิ้งช่วยแม่ขายของช่วยพ่อทำงานมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว เขาทำมาอย่างนี้มาตลอดเพราะว่าพอมาช่วยพ่อแม่ทำงานเขาก็มี สินจ้างมีรางวัลตอบแทนความดีแล้วเด็กมาช่วยงานก็จะได้นั่นได้นี่ เวลาที่เขาซื้อของอะไรให้น้องสดิ้งคุณก็บอกว่าเนี่ยเอาใจกันเพราะว่าสดิ้งเนี่ยเก็บความลับนู่นความลับนี่เอาไว้จริงๆไม่ใช่ค่ะ เด็กอยากได้อะไรบางอย่าง ก็เอาแรงงานมาแลกมาช่วยทำนู่นทำนี่เหมือนกับน้องกุ้ยเจ๋ง ต้องเก็บเงินหาซื้อคอมเองไม่ได้มีพวกผู้ใหญ่ใจดีคอยสปอยซื้อให้นะคะไม่ได้พ่อแม่มันไม่ได้ไปนั่งขอทานออนไลน์เอาเงินถ่ายรูปลูกชายส่งให้ เอฟ ซี ดู เอฟ ซี อยากได้แล้วก็ให้เงิน อย่างนั้นไม่เรียกขายเหรอคะ ไม่เรียกขายลูกเหรอลุงป้าเราไม่เคยทำคอนเทนต์กับเด็กมาช่วยขายของใครอะไรแน่ใจเหรอ อาจจะไม่เคยเอามาชัดๆในการทำคอนเทนต์ present ในการขายโปรนู่นโปรนี่ แต่เอาไปช่วยจัดให้มีการเล่นพนันตักไข่มีค่ะ เอามาทำคอนเทนต์ เรียกแขกมีค่ะ ทำไมจะไม่มีคนเขาเห็นกันอยู่เต็มนาตัวคุณเองคุณก็เอาคอนเทนต์ลูกสาวให้ไปจูบแก้มพี่น้ำมนต์ทำกับข้าว เรียกว่าคือเอาลูกสาวมาขายอยากจะให้คนเขาจับคู่เชียร์กันว่าให้เป็นกิ๊กกับน้ำมนต์ตั้งแต่เด็กมันยังไม่กี่ขวบเองนั่นไม่เรียกคอนเทนต์เหรอคะ ไม่เรียกคอนเทนต์เหรอแบบนั้นน่ะ มันก็คล้ายๆกับเอาลูกสาวมาเร่ขายตัวเลยนะ จริงๆนะ นี่เห็นไหมลูกสาวฉันน่ารักเขาจุ๊บจุ๊บแก้ม เด็กผู้ชายก็เป็นด้วยลูกสาวฉันเก่ง นั่นไม่เรียกคอนเทนต์เหรอคะ ไม่ได้เอาลูกสาวมาขายเหรอคะ แล้วอีเถิกที่แอบถ่ายลูกแอบถ่ายหัวนมผัวเนี่ย ไม่ได้ทำคอนเทนต์เหรอคะ ส่งไม้เรียวให้น้องตองตีพ่อเนี่ยไม่ได้ทำคอนเทนต์เหรอคะ อย่าบอกว่าพวกคุณไม่ทำคอนเทนต์ เอาแบงค์ใส่กระเป๋า แล้วก็ให้เด็กตัวเล็กๆไปล้วงเงินในกระเป๋าแต่แล้วก็มีกิ๊กกิ๊กกักกักเดี๋ยวไปล้วงโดนนั่นโดนนี่เนี่ยไม่ใช่คอนเทนต์เหรอคะทุเรศไหมไอ้คอนเทนต์แบบเนี้ย จะให้เด็กล้วงเจอหำเจอไข่เนี่ย ทุเรศไหม แล้วคุณถ้าไม่กลัวความผิด ลบไลฟ์ขายกระเป๋าไปทำไม ขายกระเป๋าขายเสื้อผ้ามือสองเนี่ยลบไปทำไมลบไปหมดเลยลบทำไมคะกลัวอะไร กลัวโดนแจ้งเหรอ กลัวอะไร คุณลบไปทำไม แต่ถามว่าแก้ทันไหมไม่ทันค่ะมีคนเขาดูดคลิปมีคนเขาแคปเอาไว้แล้วเดี๋ยวจะถึงมือ บก.ปอสแน่นอนค่ะ รอดูก็แล้วกัน